เดี๋ยวตุ๊ดออกเฮ้ย มึงจะร้อนทำไมเดี๋ยวตุ๊ดออก เปิดไม่ได้แล้ว
มันร้อน
มึงก็เปิดพัดลมดิ
ไม่ ของเขา
ของเขาทุกอย่างเลยอ่ะ
ว่า
ของเขาทุกอย่าง
ปล่อยไปไอ้เหี้ย
เหมือนมึงไม่กลัวเลยแต่มึงแอกว่ามึงกลัวไอ้เหี้ย
กูกลัวจริงเนี่ยร้อนเลยเนี่ยดูเหงื่อดิ เปิดขอ
แต่ขนาดมึงไม่กลัวเลยนะ กูถ่ายรูปชิวถ่ายวิดีโอชิวเลยนะ มึงมีกล้ามมีซิกแพคไอ้ที่มึง มันแห้งๆถึงไม่จะมีแต่ก็แห้งๆอ่ะแต่มึงกลัว
ชินี่ด่ากูไอสัตว์
ไม่ได้ด่าเปรียบเทียบเฉยๆมึงลายกันดีมันจะปากเลย
อะไร
เติ้ลอย่าไปจับของเขา
เฮ้ย
เติ้ล
แค่เดินมาไม่ได้บอกจับที่ไหนล่ะ
เติ้ล
มันมีอะไรเรา
กูบอก
อุ้ย
ที่กูบอกคือกูบอกให้พวกมึงเอาไม้กวาดขึ้นมาด้วยเนาะ แต่พวกมึงเอารีโมทขึ้นมา
ไอ้กันเปิดก่อนเร็วเร็ว
ไอ้ที่เราไม้กวาดจากได้มึง
กันเปิดก่อน
ไม่เปิด
อะไร
เครียดว่ะไอ้เหี้ย
เปิด
เออกันมีทีวีดูด้วยอ่ะน่าจะสนุกดี เนี่ยทีวีอ่ะ
มึงลองอันนี้ดูดิมึงลองต่อทีวีดูดิ
มายกไหมหนักไอ้เหี้ย
ไอ้ที่นี่มันมีกล้ามมันไม่ยก
ไป
มีพระอยู่หนึ่งองค์ในนี้
ยู
ใครรู้ไหมว่าพระอะไรวะ กูไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยร้อน
ชื่อแอดไอ้ตูดเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยโพสต์ไว้
เปิดประตูเร็วเปิดประตูเร็ว เปิดประตู
ถ่ายแต่กูแหละ
เปิดประตูการเปิดประตูเร็ว
ถ่ายเหี้ย ถ่ายเหี้ย
เปิดประตู เปิดประตู
มันแข็งเลย
เยี่ยมแตกแล้ว เขาด่า ห้องเขา เชี่ยไฟติดไอ้กัน
ไม่ ติดไอ้เหี้ย
ชิไกชิโยนอย่าเล่นของเขาเยอะมึงอย่าทำของเขาตกสิเขาอยู่นิ่งๆใช่ป่ะ
ไม่เปิดกูบอกไฟปิดไอ้เหี้ย
เออแต่ฝุ่นก็เกาะเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเติ้ลเปิดไฟบอกไฟปิด
เออกัน พอไหมมึงใส่เลยนะเนี่ย
อย่าไปจับของเขา
โอ้ย
อะไร
มี โอ้ยไอของพระเขาเรียกอะไรนะ ชุดสีส้มๆอ่ะ
สบงเอ้ยไม่ใช่สบง
ชุด
เอี้ยม
การเปิด
ของพระ
เอี้ยม
เร็วๆอย่า
ไม่ใช่เอี้ยมเอี้ยม
เออนั่นแหละมีอยู่ข้างในด้วย
แกล้งกันอย่าแกล้งกัน อย่าแกล้ง เร็วๆกู
จีวรเออ
เร็วๆกูกลัวไอ้สัตว์เปิดไอ้เหี้ย
พังพังเอาพังพัง
ไอ้การถ้ากูออกไม่ได้หรอไอ้สัส
เอากูเปิดให้เลยเอา บอกรหัสโทรศัพท์มาเอาโทรศัพท์มาด้วย
1 2 3 4 5 9 10เปิดก่อน
ไม่เชื่อไม่เชื่อเอาโทรศัพท์ออกมา เอามาเร็วเร็วเร็วเอากูเปิดให้เลยเอาดิ
เดี๋ยวกูโทรเดี๋ยวมึงโทรเรียกไอ้เฮียอาร์ตมาเดี๋ยวกูจะให้เฮียอาร์ตกระทืบเฮียกันก่อน
โอเคได้
มันไม่กระทืบกูหรอกเพื่อนรักกู
แต่มึงขังพวกกูสองตัวไว้ในเนี้ย
เอาเดี๋ยวกูเปิดให้เลยอ่ะถ้าทำไมเฮียนี่มันบอกรหัสแต่มึงก็อยากรู้เชื่อกู
โอ้ยไอ้เฮีย
รู้ว่ามึงก็อยากรู้
กูไม่อยากรู้แล้วไอ้เฮียถ้ากูอยากรู้จริงเดี๋ยวกูค่อยถามมันก็ได้เดี๋ยวมันก็บอกเองอะแหละเฮีย
เฮ้ยที่ไก่เติ้ลจะบอกที่กู
เออเราเพื่อนกันอยู่แล้วนะเปิด
ถามหลายสิบคำไม่บอกกูเลย
1 2 8 4 6 3อ่ะไม่เอาอีกนะ
เอาเปิดแล้ว
มีสันด้วยอ่ะ กัน
เออ เขาฟังประตูไว้
อะไร
มึงไม่อยากเสียงดังวะ
เอาอันนี้ไหม
โอ้ย
<laughs> เอาสันรูดไหม
เอาเลยไม่เอา
มีอ่ะ
ของเขาเขาไปเขาเลย
ของเรา
ของเขา ไปล็อกเดี๋ยวเขาออกมา
ไปแล้วนะครับลาแล้วนะครับ
ล็อกเดี๋ยวเขาออกมา
หลอกกูว่าเขาจะออกมาตั้งแต่พวกมึงเปิดกันละ มึงอ๋อ